สวัสดีครับถ่ายทอดสดครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้าก่อนส่งนะครับ อันนั้นเป็นงานสั่ง ครับผม เป็นมาสเต้นะครับยาวเก้านิ้วนะครับเป็น ของ คุณ วิทูลบุญประเสริฐนะครับตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ท่านบอกให้ทำด้าม อวบๆหน่อยนะครับจะได้กำเต็มมือนะครับ อันนี้เป็นเหล็กตลับลูกปืนนะครับยาวเก้านิ้ว งานท่านเสร็จเรียบร้อยแล้วครับพรุ่งนี้เช้าเดินทาง นำส่งนะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับ สเต้ครับ กว้างสองนิ้วหนึ่งหนุนนะครับ ยาวเก้านิ้วครับ ด้ามยาวห้านิ้วครับ ไม้พยุง ลายแดงดำสวยงามนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ เช้าจะเดินทาง สู่ท่านนะครับ ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ครับ อันนี้ท่านเห็น ที่ลงขายเมื่อวานนี้นะครับท่าน เลยสั่ง ปิดเลยนะครับ มีด อีเน็บมงนะครับ อันนี้รีวิวไปแล้วนะครับ ฟันไม้ได้ ครับผม ครับ ขอรับได้เลยนะครับ คุณวิทูล บุญประเสริฐครับ ตำบลป่าไผ่ เชียงใหม่ครับ ตำบลป่าไผ่อำเภอสันทราย วันนี้เช้าจัดส่งท่านนะครับขอบพระคุณมากเลยนะครับ ตังท่านก็โอนมา ได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวาน ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ